กุ้งเจริญทรัพย์ครับราคาเกือบสี่สิบห้าครับหมวกเจ็ดสิบห้าครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับสี่แปดก็มีห้าแปดก็มีครับมีทุกราคาครับ รอลุ้นกันไปครับ กุ้งเจริญทรัพย์ครับ FC หลายเหลือเกินครับเหลือแต่หมานครับ ไปลูกไป ลุงหลอดเชียร์ กุ้งเจริญทรัพย์ครับ รอลุ้นครับ ไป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 อีกไปอีกไปอีกไปได้ไปอีกไปอีกไปอีก ไป ไปอีก เนียนมากๆครับสุดยอดการเดินทางครับดูการเข่าข้อสิเป็นจังไดแต่ตอนนี้ควันมาหาลุงหลอดแล้ว ได้ต้องลงดีอย่างศรีสนาเพิ่นครับ อุ้ยล่างไว้ครับล่างไว้ แจ๋ว แจ๋วนะครับ เบนติดเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ข้อสวยงามเลยครับคุณครับ ข้อสู้ครับข้อสู้ ข้อสู้ข้อสู้ ล่างดีครับโอ้ โหไฟยาเปิดเรียบร้อยครับ สุดยอดครับ ทางดีครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด แจ๋วครับแจ๋วอย่างนี้แจ๋วครับ เอายะ เฮ้ยยะเฮ้ย เลขครูไฟ รับกันครับ รอลุ้นรอเชียร์กันครับ บางต้นที่รี่แล้วครับ ขั้นที่รี่ยังสี่ก็รอลุ้นเลขสี่ร้อยแล้วครับขั้นเบาใดนะครับ รอลุ้นกันไป คันมีความเบากับ มองเลขสี่ร้อยแล้วครับผม รอลุ้นรอเชียร์ครับตอนนี้ ที่รี่ เบาดีครับ อย่าเพิ่งดีใจจนเกินไป จนเกินไปอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับเลขเจ็ดสิบแปดสิบครับ รอลุ้นกันไปครับว่าสิเกิดอิหยังขึ้นข้างหน้าครับรอลุ้นรอเชียร์ครับขอให้ผ่านครับ ร้อยสี่สิบ ผ่านไป บั้งไฟยังอยู่สูงครับรอลุ้นกันไป บินได้สูงครับ กุ้งเจริญทรัพย์ครับทีเด็ด โอ้โหครับสุดยอดครับดูนอนแปะบ้านเลยแล้วครับผมโอ้โหแก้วครับอย่างนี้แก้วครับ แก้ว ก็สิมองเห็นเลขสี่ร้อยครับขั้นมันเบาได้ครับเพราะว่ามันขึ้นเนียนเหลือเกินครับ ทั้งโยกทั้งล่างเปิดหัวไฟเปิดว่างหางได้เบาดีนี่สุดยอดครับสี่ร้อยลุงหลอดมองเลยครับเลขสี่ร้อยครับ คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับเบาๆ ฟังคำบรรยายของคณะกรรมการครับ สองร้อยผ่านไป กุ้งเจริญทรัพย์ครับ
ดำเนินสวนจะเข้ามาเด้อ ดำดำดำ สอไก่ลุงท่านอยู่
สองร้อยสี่สิบผ่านไป คอยโยกคอยวนลดระดับเบาๆ เอ้ยยะ มองข้ามเลยนะครับราคาที่พี่น้องคุยกันนะครับผมสี่สิบห้าเจ็ดสิบห้าข้ามนะครับผม น่าสิข้ามได้นะครับ ลุงหลอดกับเกือบบ่สูงนะครับห้าสิบเจ็ดสิบเท่านั้นครับ หมวกครับหมวกบ่สูงเกือบกระสูงแน่อยู่ สบายนะครับผม มองข้ามเลยครับ อืมแก้ว สามร้อยผ่านไป ว่าน่าจะใช่ปัญหาครับ มองข้ามเลยครับ นักเรียนเข้าแถวนะครับช่วงนี้นะครับ ดูเลขสี่ไว้เลยครับดูนะครับเพิ่นแนมมาทั้งปี ขาวสงกเบียดด้านซ้ายครับ ขาวสงก
สองก้อนนี่ละ
เบียดด้านซ้ายครับ ขาวใดนะครับสี่ท่านเลย ขาวสงกเบียดด้านซ้าย ขาวสงก
มีก้อนใหญ่
ไม่ก้อนใหญ่เรื่องเรื่องบ่ แนมหาข้างล่าง อยู่เรื่องครับ
ที่ไรเตือนรุ่นแล้ว
สามร้อยห้าสิบพันไป
สามร้อยห้าสิบผ่านไป
นี่ให้เบิ้งถ่ายเบิ้งรุดนี่สองก้อน
ทางเมฆก้อนใหญ่เนี่ยครับน่าจะก้อนใหญ่เนี่ยครับก้อนใหญ่มีก้อนเดียวนี่ครับ แม่นรัดทั้งหลุมเลยครับ เดี๋ยวกระโปงมานะครับ สีออกจุดใดครับเมฆก้อนใหญ่ครับไก่หรือไก่
สี่ร้อยแล้ว
แปดสิบ
สามร้อยแปดสิบผ่านไป สี่ร้อยห้าคะแนนผ่านไปครับ
อุ้ยกี่ฝากใหม่
โอ้รถกี่ฟ้าเลย
โอ้ยขึ้นงามครับเมฟดีกว้างดีครับ
ไม่ได้แปดไม่ได้ขี้กินอยู่
โอ้ยสุดยอดครับก่อนที่ตกลงมาใส่ฝาสีขาวนะครับ ยี่สิบผ่านไปครับ บั้งไฟสุดยอดการเดินทางอีหลีครับหมานครับบั้งไฟหมานครับกุ้งเจริญทรัพย์ครับ
สามสิบผ่านไป
สี่ร้อยสามสิบผ่านไป สี่ร้อยสี่สิบผ่านไป
ห้าสิบเลยบาทห้าสิบ
ตามลงมาตึ้ง กุ้งเจริญครับได้เจริญทรัพย์ได้สี่ร้อยห้าสิบขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ